อันนี้คืออะไรอาจารย์มี่ อาจารย์มี่
หมูหมูฝักซับ
หมูกวักทรัพย์ กวักทรัพย์มาหาเราเนี่ยนะ
ใช่
ของพระอาจารย์ใจนะครับ วัดพญาญาตินะอ่านี่ครับมี
อันนี้จานแล้ว
นี่จานแล้ว อันนี้หมูนี่ก็คือหลวงพ่อเราเกิดปีหมูเนาะ
ใช่
นำนานเนี่ยอาจารย์ปีพศไหนเนี่ย
อืมโอ้อันนี้น่าจะนานแล้วนะ
นานแล้วนะ เครื่องรางของขลังนะ
น่าจะ
หมูกวักทรัพย์ไม่มีแล้วนะครับ
ใช่
มีอยู่ชิ้นเดียวนะ อาจารย์นะ
มีชิ้นหนึ่งเนื้อเงิน
ไหนดูซิเชื่นชม มีเนื้อเงินอีกชิ้นนะอ่าหมูกวักทรัพย์
หนึ่ง เนื้อเงินอีกชิ้นหนึ่ง
อันนี้ก็คือหมูกวักทรัพย์เนื้อเงินนะจ๊ะเนี่ยห่อมานานแล้วเนี่ย เขียนว่า
ห่อห่อมะนาวแล้วก็
วัดพญาญาตินะครับ นี่นะสู่สงครามหมูกวักทรัพย์นะ
เดี๋ยว
ทำครั้งเดียว รุ่นเดียว
รุ่นเดียวจบ
ไม่มีอีกแล้วนะ
ไม่ทำซ้ำไม่ทำเพิ่ม
ไม่ไม่ทำซ้ำนะ เนื้อเงินนะ หมูกวักทรัพย์เนื้อเงินนะนี่นะ โอ้โห นี่ท่านเกิดปีหมู
ใช่
อ๋อนะครับ คือปีหมูทองนะครับ หมูกวักทรัพย์นะครับ เครื่องรางของขลังสุดยอด
ก็เหมือนเหรียญเหรียญเนี้ยเหรียญรวยหมูหมูอย่างเงี้ย
อืมรวยหมูหมู
เนี่ย
อ่ารวย
รวยหมูหมูรู้โอ้
อ่า อย่างนี้ก็รวยหมูหมู
แกแกบอกว่ารวยไม่รู้ตัว
อ่า อันนี้คือเหรียญหมูนะฮะ
เหรียญหมูเออ
เหรียญหมูนะ รวยไม่รู้ตัวนะ เออ นี่เอาดิ